ครับแต่ประเด็นก็คือตอนนี้มีการเร่ง ออกเรื่องของคาสิโนหรือ Entertainment Complex ซึ่งทักษิณก็ออกตัวชัดเจนโอ้ยมันจำเป็นจะต้องทำเข้าใจกันผิดนะก็คงเป็นคำตอบอะไรชัดเจน ซึ่งงานนี้มวยออกอาการนะแต่ผมยืนยันฟันธงถึงแม้ว่าทักษิณจะได้กระทรวงมหาดไทยไป หรือได้ทุกๆกระทรวงเลย ก็ไม่ทำให้สถานการณ์ของเขาดีขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็แน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไฟกัน ระหว่างทักษิณชินวัตรนะครับกับทางฝั่งภูมิใจไทยทักษิณบีบทุกวิถีทางบางคนตั้งข้อสังเกตว่าทักษิณบีบทำไม นะบีบอนุทินทำไมและบีบงานนี้จะได้ตามที่ต้องการหรือเปล่า
พรรคแกนนำอย่างเพื่อไทยควรที่จะ มีเป็นรัฐมนตรีในมหาดไทยไหม
คืออย่างนี้ การนำนโยบายให้ถึงประชาชนเนี่ยกระทรวงหลักคือมหาดไทย
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยถึง
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่ากระทรวงมหาดไทยยัง ไม่ค่อยทำเต็มที่อ่ะยัง footwork อยู่
ครับ
แต่ว่าวันนี้มันเวลามันเหลือ2 ปีแล้ว
อ๋อ
จำเป็นอย่างยิ่งที่กระทรวงมหาดไทยต้อง
ที่ผ่าน ก็ที่ผ่าน
ทำงานให้เต็มที่
ทีนี้ ท่านเนี่ย ผ่านการเมืองมาเยอะแล้วก็รู้จักพรรคเพื่อไทยดีวิเคราะห์ซิว่าพรรคเพื่อไทยเขากล้ายึดไหมรอบนี้
ผมยังไม่ได้ถามหัวหน้าพรรคนะ
วิเคราะห์ไม่ต้องถาม
ในฐานะบก.ที่4
ถ้าให้วิเคราะห์ในก็เป็นเรื่องที่คงต้อง พูดกันนะว่าจำเป็นต้องให้พรรคเพื่อไทยไปทำงาน
ประมาณตรงนี้
เพื่อแก้ปัญหาให้ นโยบายถึงประชาชนสักทีเพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้วอีก2
ครับ
ปีก็เลือกตั้งแล้ว
แล้วในฐานะที่เป็น
ถ้า
ผู้ติดตามทางการเมือง
บก.ที่4
ขอวิเคราะห์นะ แล้วพรรคร่วมที่มี69เสียงเขาจะยอมหรือในเมื่อกระทรวงนั้นคือกระทรวงหัวใจหลักที่เขาคิดว่านั่นคืออำนาจการบริหารและชนะทางการเมือง
คือมันเป็นเรื่องของการทำงานให้ประชาชน ถ้าอยากทำงานให้ได้ผล พรรคเพื่อไทยก็ต้องตัดสินใจ นะครับเพราะว่าท่านพรรคเพื่อไทยต้องตัดสินใจว่าจะทำงานให้ได้ผลเพื่อให้นโยบายถึงกับประชาชนจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็ต้องให้มหาดไทยอยู่ในความดูแลของพรรคเพื่อไทยอันนี้คือหลักการ
เอา
คำถามต่อไปตรงที่ว่า
กลไกอื่นได้ไหมแป๊บเดียวพี่วีกลไกอื่นนอกเหนือจากกระทรวงมหาดไทย
อะ ครับ
ยังมีกระทรวงไหนที่ถ้าในฐานะนักวิเคราะห์ข่าวนะบก.คนที่4ว่าจะสามารถที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยทำงานและกระฉับกระเฉงและสามารถชนะการเลือกตั้งในรอบต่อไป
ก็ เกษตรพาณิชย์ คลัง
อ๋อนี่สาม
ก็เป็นหัวใจ
เกษตรพาณิชย์คลังมหาดไทย
มันจะเป็นหัวใจในการที่
คมนาคมด้วยไหม
คมนาคมฮะคมนาคม
คิดว่าฐานะนักวิเคราะห์มีประสบการณ์การเมืองเนี่ย ภูมิใจไทยเขาถอนไหม
กล้าถอนไหม
กล้าถอนไหม
คิดว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่องอ่ะคงไม่ถอนมั้งผมว่านะครับแล้วไม่อยากให้เขาถอนอ่ะ
ไม่อยากให้ถอน
ไม่อยากให้ถอนเพราะว่าอยู่ด้วยกันมา
แต่ถ้าเขาอยู่ไม่ได้
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมการตัดสินใจของแต่ละพรรคได้
ไทยนี่ทำงานไม่ดีจริงหรือเปล่าครับ2 ปีที่ผ่านมาครับ
คืออย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นคอมเมนต์ของท่านทักษิณนะคะแต่ว่าตัวดิฉันยังไม่ได้ประเมินอะไรแบบนั้นนะคะก็เดี๋ยวก็รอดูค่ะท่านอนุทินเองเนี่ย เวลายกหูหาหรืออะไรเนี่ยก็ให้คำตอบนะคะเราก็ติดต่อกันได้ทุกครั้งนะคะแล้วก็มันก็มีกระบวนการของในกระทรวงมหาดไทยหรือทุกๆกระทรวงเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ทำได้และทำไม่ได้ทุกกระทรวงนะคะแต่ ว่าจะยังไงในอนาคตเนี่ยก็เดี๋ยวมาตอบกันอีกที
แต่ปัจจัยหลักในการ ที่จะเอากระทรวงมหาดไทยมาดูนี่หมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยแต่ว่ามันมีความสำคัญแค่ไหน
ประเด็นคือดิฉันยังไม่ได้พูด นะคะถ้าอันนี้จะลงลึกในถามท่านทักษิณละกันเพราะดิฉันไม่ได้เป็นคนให้สัมภาษณ์
คุยอะไรกับท่านนายกเลย
แต่ไม่มีแล้วคุยกับท่านทักษิณหรือยัง
ไม่มีอะไร
แต่เฟลบ้างไหมคะ
คุยกับท่านนายกสิครับลูกพี่
น้อยใจไหมครับน้อยใจไหม
วันก่อนยังกอดกันอยู่เลยค่ะวันก่อนยังกอดกันอยู่เลย
ท่านนายกคะพูดชัดๆได้ไหมคะว่าตอนนี้ท่านนายกเองก็เริ่มจะ
มันไม่มีอะไรชัดเจนนะคะ
เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีอะค่ะหมายถึงเรื่อง
บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่คือสิ่งที่พูด
ท่านนายกยืนยันว่ายังไงก็ไม่มีคุณทักษิณมาครอบงำได้ใช่ไหม
คุณทักษิณครอบงำไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ยังไงก็ไม่มีคุณทักษิณคิดเพื่อไทยทำสองไม่น่ามีแล้ว
คุณทักษิณให้คำปรึกษาลูกสาวคุณทักษิณรับไว้พิจารณาขอบคุณค่ะ
การเข้าสู่เวทีการเมืองนี่ครับเราอย่าไปยึดติดนะครับ ถ้ายึดติดแล้วมันก็จะพอมีการปรับเปลี่ยนอะไรก็จะมีปัญหา และสิ่งสำคัญที่สุดอย่ายึดติดเด็ดขาด มันต้องประมาณนะครับตัวเองตลอดเวลาว่าเราทำงานเนี่ยตอบโจทย์หรือไม่ นะครับเกิดประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนและประเทศชาติหรือไม่
ยึดติดนี่คือพูดหลักการ
หลักการทั่วไปการเป็นนักการเมืองอย่ายึดติดนะครับ บางครั้ง บางคนบางท่านเนี่ย หัวโขนเนี่ยก็สวมให้ไปยึดติดมากเกินไปแล้วไม่ดูแลไม่ดูตัวเองเลยแล้วมันก็ไปไม่รอดเหมือนกัน ผมไม่ได้หมายถึงใครผมหมายถึงนักการเมืองมันต้องประมาณตัวเองนะครับ
ใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่งถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้ถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับอย่าว่าแต่หมื่นและ20,000ก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้งนายกเท้งผมเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับ กับการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับเงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่งผมเรียนด้วยความเคารพพูดอย่างนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้ประเทศไทยเงินมีเยอะ ตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นและ20,000ก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้งวันนี้ การกระตุ้นเศรษฐกิจมันต้องหลากหลายกว่าในอดีตการใช้เงินต้องไปทั่วถึงทุกกลุ่มชนงบประมาณแผ่นดินก็เปรียบเหมือนถังใหญ่ๆที่รัฐบาลเก็บมาจากพี่น้องประชาชนและเอามาใส่ถังในถังนั้นก็จะมีรูดูดออกไปในหลายๆอาชีพในหลายๆสาขา ก็ไปให้ทั่วถึงและเป็นธรรม มันก็จะเกิดความ ไม่มีการเหลื่อมล้ำ
ล่าสุดเนี่ยคุณทักษิณออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า
ครับ
กระทรวงมหาดไทยทำงานไม่เต็มที่จำเป็น
เหมือนจะเอาคืนนะ
ได้เอาคือเนี่ยเอาหนังสือพิมพ์
ออกสื่อแล้ว
สปริงนิวลงแล้ว
ครับ
แล้วก็เนี่ยทุกวันที่หน้าหงิกหน้างอเนี่ยถ้าคนมีความบริสุทธิ์ใจทำงาน รับงานอย่างดีทำงานมีความซื่อสัตย์สุจริต ผมถามว่าใครเขาจะไป ว่าคุณทำร้ายคุณใช่ไหมผมถึงบอกว่า ถ้าผมไม่ออกมานะคุณก็ลอย
การออกมาประกาศแบบเปิดเผยนะครับของทักษิณชินวัตรแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็ประกาศเอาจริงฮะ ที่จะยึดคืนกระทรวงมหาดไทย นะครับแล้วก็จะเสนอให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็กระทรวงดีนะครับ มาแทนที่โดยจะยึดกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ มาจากพรรคภูมิใจไทยด้วย นะครับตอนนี้ก็เลยเป็นประเด็นฮะสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือชาดาซึ่งมีลูกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะ ก็ออกมาสนับสนุนนโยบายของทักษิณชินวัตรเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลพริ้วเลยนะฮะเรื่องงานแจกเงินดิจิตอลเนี่ยพริ้วเลย นะครับว่าจะต้องมีการแจกเงิน ดิจิตอลต่อไปนะครับซึ่งเรื่องนี้หลายคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ ประเด็นแรกเรื่องของเงินดิจิตอลนะครับหรือเงินหมื่นที่ชาดามาพูดเนี่ย สาเหตุที่ชาดามาพูดเนี่ยก็เพราะว่าภูมิใจไทยกำลังถูกริบเก้าอี้จากทักษิณโดยลูกของทักษิณนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นผู้กำหนดว่าใคร จะเป็น รัฐมนตรีกระทรวงไหนนะครับแต่ก็มีรายงานว่าในภูมิใจไทยเอง ก็มีงูเห่านะพร้อมจะไปอย่างน้อย17เสียงออกจากพรรคภูมิใจไทยไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยหรือไปอยู่พรรคที่เขาเรียกว่าพรรคฝากเลี้ยง นะครับทำให้ตอนนี้ทั้งอนุทิน นะครับ ทั้ง เนวินก็ต้องตัดสินใจอย่างหนักนะครับการจะยึดคืนพรรค อย่างเป็นทางการโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยลูกชายของเนวินนะบอกว่าได้ไปศึกษา คุยกับ ตระกูลและ บอกว่าถ้าภูมิใจไทยจะทำอะไรก็ให้เพื่อไทยฮะจะทำอะไรก็ให้ไปดูว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำอยู่นั้นทำดีหรือไม่ก็คือจะไฟกันละงานเนี่ยคนละหมัด ก่อนหน้านั้นลูกของเนวินก็คัดค้าน Complex Entertainment แต่ประเด็นสำคัญคือทักษิณเอากระทรวงมหาดไทยไปทำไมนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนไม่ได้เกี่ยวกับเลือกตั้งนั่นน่ะ เขาจะเอาเพื่อที่จะออกกฎหมาย นะครับ Complex Entertainment จริงๆไม่ต้องไปออกไปแอกอะไรหรอกนะฮะมันก็แก้กฎกระทรวงก็จบแล้วนะครับพรบการพนัน2478นะซึ่งเขากำลังดำเนินการจะแก้เรื่องนี้อยู่ เพราะใครก็ไม่รู้นะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรเรนโฮ นะครับ แต่ใครก็ไม่รู้นะมีผู้หญิงคนหนึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาในปี 2567 เนี่ยบินไปแล้วไป เรื่องเงินไปซื้อหุ้นเป็นเงินดิจิตอลเนี่ยกว่าหมื่นล้านบาท นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็น่าสนใจนะไม่รู้มันมาจากเกิดเหตุอะไรนะครับแต่ประเด็นก็คือตอนนี้มีการเร่ง ออกเรื่องของคาสิโนหรือ Entertainment Complex ซึ่งทักษิณก็ออกตัวชัดเจนโอ้ยมันจำเป็นจะต้องทำเข้าใจกันผิดนะก็คงเป็นคำตอบอะไรชัดเจน ซึ่งงานนี้มวยออกอาการนะแต่ผมยืนยันฟันธงถึงแม้ว่าทักษิณจะได้กระทรวงมหาดไทยไป หรือได้ทุกๆกระทรวงเลย ก็ไม่ทำให้สถานการณ์ของเขาดีขึ้นถึงแม้จะออกใบอนุญาตได้แต่สถานการณ์ของเขาจะอยู่ในสถานะที่แย่ลงอย่างน้อยสิ่งที่เห็นที่ผมถามอยู่เสมอว่าถ้าเป็นคุณจะนอนหลับหรือเปล่าตอนนี้ก็คงเห็นแล้วนะครับว่าทักษิณสงสัยนอนน้อยเพลียและค่อนข้างจะเครียดมาก สิ่งที่ผมเรียนมาอยู่เสมอคือเรื่องของหนูติดจัน นะครับ กวางที่กำลังถูกพญาเสือล้อมไว้นะครับคราวนี้ไม่ใช่มีแค่หนูตัวเดียวฮะมีลูกหนูด้วย นะครับที่เป็นตัวประกันนะครับแล้วก็มีลูกกวางด้วยที่เป็นตัวประกัน จับตามองให้ดีงานนี้ใกล้เข้ามาทุกทีการยึด กระทรวงมหาดไทยมีเป้าหมายเดียวนะครับเรื่องของ Entertainment Complex นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ